พู้นนะ ผัดเผ็ดกบพี่น้อง กบลงไปใส่ก่อน ผัดให้กบกึ่งสุกก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยเติมน้ำลงไป ผัดให้กบกึ่งสุกก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเติมน้ำลงไป เคี่ยวกับพริกแกง ประมาณนี้ครับผม เติมน้ำเสร็จให้ปิดฝาหม้อครับ เมื่อกบเราได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่ลงไป จากนั้นก็คน มาแล้ว กบน่าจะสุกแล้วครับ แล้วเราก็ผัดเครื่องใส่ ที่เราเตรียมไว้ จั่งใดพี่น้อง จะแซ่บบ่ ทันได้ปรุงเด้นี่ ผัดให้มันเข้าก่อน ผัดเผ็ดกบ สุดท้ายเราก็ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราลงไปครับ รู้สึกว่าได้ที่แล้ว ที่เด็ดเลย ไงพี่น้อง กบสองตัวที่เราไปดักมานะครับ เป็นไดพี่น้อง จะกินบ่ สุกแล้วล่ะ น้ำก็แห้งเอาเจาะพอดีละ โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ครับ ผัดเผ็ดกบ พู้นนะ พอดีเลย แซ่บๆ นำกันครับ เสร็จแล้วพี่น้อง ผัดเผ็ดกบของเราครับผม แซ่บๆ นำกันครับ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมพี่น้องเนาะ กับข้าวเย็น กบที่เราไปดักมาแล้วครับ ได้มาสองตัว ก็เอามาผัด เป็นไงพี่น้อง เด็ดๆ ครับผม แซ่บๆ นำกันครับ